เดือนนี้คนโสดสนิทจะมีคนบุญหนักศักย์ใหญ่มาให้ความสนใจ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยอยู่แล้ว ถ้าเคยมีการผิดอกผิดใจกันมา เดือนนี้เขาจะเดินหน้าลุยง้อคุณเต็มที่ แล้วสุดท้ายคุณก็ต้องยอมใจอ่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนมกราคมปี 2565 ของชาวลัคนาราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้จะแบ่งความรักเป็นทั้งหมด 3 สถานะนะคะ 1 ก็คือคนโสดสนิท 2 คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ 3 ก็คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ย คุณจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ หรือจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนเลยค่ะสำหรับชาวเมษลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระอังคาร เดือนนี้ครึ่งเดือนแรกดาวประจำตัวไปสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีพิจิกนะคะภพเรือนนี้เป็นภพเรือนมรณะ แต่มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี การที่ดาวประจำตัวมาอยู่ในภพเรือนที่เป็นมรณะนะคะทำให้เราต้องอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องชีพจรลงเท้า หรือเปลี่ยนแปลงยกย้ายอะไรบางอย่างนะคะ ชีวิตมีเรื่องที่ต้องไปแก้ไขไปต้องจัดการ แต่เมื่อดาวมันเป็นเกษตร นั่นแปลว่าคุณก็จะมีศักยภาพสูงมากในการแก้ไขอุปสรรคปัญหา หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเดินทาง คุณก็จะมีทริปที่ดีๆนะคะ แล้วก็การที่ดาวประจำตัวเป็นเกษตรทำให้คุณมีเสน่ห์มากด้วย แล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง และที่สำคัญที่สุดก็คือรักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเอง ถ้าเคยถูกทรีตเคยถูกละเลยแบบไม่ดีจากคนรักถูกทรีตแบบไม่ดีจากคนรักนะคะ ตอนนี้คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าคุณจะต้องไม่เอาเขาไว้ คุณจะต้อง ได้สิ่งที่ดีที่สุดคุณรู้คุณค่าของตัวเองทำให้คุณไม่ง้อไม่สนคนรักแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเขาเคยละเลยณขณะนี้เนี่ยเขาจะต้องได้เรียนรู้แล้วว่าเขากำลังจะสูญเสียของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาไปนั่นก็คือคุณในขณะที่คุณนะคะมีความมั่นอกมั่นใจรักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองดาวความรักของคุณซึ่งคือดาวพระศุกร์เนี่ยเริ่มต้นที่สถิตอยู่ที่ราศีมังกรเป็นภพเรือนการงานเป็นภพเรือนที่ไม่เสียแต่พอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมาเจอกันกับดาวพระเสาร์นะคะดาวแห่งศัตรูตัวร้ายของดาวความรักของคุณน่ะทำให้คนรักของคุณเนี่ยจุกจิกรำคาญใจนะคะคิดเยอะแล้วก็มีความไม่มั่นอกไม่มั่นใจในตัวเองดาวประจำตัวของคนรักเดินถอยหลังอีกดังนั้นในขณะที่คุณน่ะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นรู้คุณค่าของตัวเองมากขึ้นเขากลับรู้สึกว่าคุณใส่ใจเขาน้อยลงกลับรู้สึกว่าเขามีค่าน้อยลงในสายตาของคุณ ซึ่งตรงนี้ถ้าเขาเคยละเลยคุณมา มันก็เป็นช่วงเวลาเอาคืนของคุณแล้วล่ะค่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเคยดีมาตลอดนะคะ ตรงนี้คุณก็อาจจะต้องหันไปใส่ใจเขาหน่อยนึง เพราะตอนนี้เขากำลังน้อยอกน้อยใจคิดเยอะคิดมาก แล้วก็กำลังหวาดระแวงว่าคุณไม่รักเขาแล้วหรือเปล่า ตรงนี้นะคะ ดูบริบทชีวิตด้วยนะ ถ้าเกิดดำเนินมาดีเขาเคยดีนะคะ ก็ต้องดีตอบเขานะ ดูแลจิตใจเขา แต่ถ้าเขาเคยไม่ดีมาตอนนี้เขากำลังจะคิดได้ เขากำลังจะเห็นแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นคนสำคัญในชีวิต พอคุณไม่สนพอคุณไม่วิ่งไล่ตามเขารู้สึกว่าโหชีวิตมันขาดอะไรไปรู้สึกชีวิตไม่มีคุณค่านะคะทีนี้ดาวประจำตัวของเขาเดินถอยหลังถอยหลังจนกระทั่งถึงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะย้ายภพเรือนเลยจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนูในขณะเดียวกันดาวประจำตัวของคุณที่เป็นเกษตรในราศีพิจิกครึ่งเดือนหลังก็จะย้ายเข้าราศีธนูเหมือนกันทำให้ดาวความรักกับดาวตัวตนของคุณมาเจอกันตรงกลางที่ภพเรือนสุภะภพเรือนนี้เป็นภพเรือนที่ดีเมื่อความรักมาเจอกันในภพเรือนที่ดีนะคะทำให้ความรักถ้าเคยมีปัญหาอะไรถ้าเคยแข็งใส่กันมันจะอ่อนลงมันจะดีขึ้นจริงๆแล้วเขาเดินหน้าง้อคุณนะเขาเริ่มเห็นคุณไม่สนใจไม่ใส่ใจคุณ อันนี้พูดถึงในกรณีของคนที่มีคนรักคนคุยก่อนนะคะเขาไม่ใส่ใจคุณมาก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยพอเขารู้ว่าคุณเริ่มไม่ใส่ใจเขาเนี่ยเขาทนไม่ได้แล้วเขาก็จะมาง้อเดินหน้าง้อเต็มที่เลยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกคุณจะแข็งๆหน่อยคุณจะมีทิฏฐิมานะสูงเยอะมากเลยนะคะแต่พอดาวประจำตัวคุณย้ายเข้ามานะคะมีมาตรฐานที่ อ่อนแรงลงไปหน่อย <coughs> ในภพไม่ได้อ่อนแรงหรอกนะคะย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนที่ดีนี่แหละค่ะในภพเรือนสุภะเนี่ยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจเขามากขึ้นสงสารแล้วก็เห็นความดีงามเห็นความพยายามที่เขาคอยง้อตามง้อคุณอยู่นะคะทำให้คุณก็ใจอ่อนแล้วก็ยอมกลับมาคืนดีกันอะไรที่เคยบาดหมางอะไรที่เคยไม่เข้าอกไม่เข้าใจก็สามารถกลับมาคุยกลับมาเคลียร์กันได้ใหม่แต่ก็ยังมีจุดที่ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าการที่ดาวประจำตัวของคุณกับดาวความรักของคุณมากุมกันอยู่ในภพเรือนสุภะภพเรือนแห่งความสุขเนี่ยมันยังมีดาวพระ พุธซึ่งเป็นดาวที่มาจาก2ภพเรือนนั่นคือสหัชชะคือเรื่องของการติดต่อสื่อสารเจรจาการคุยกันและอริคือเรื่องของอุปสรรคปัญหาและความไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะยังมีอยู่แปลว่าคุยกันแล้วนะคะได้มีสหัชชะได้มีการติดต่อสื่อสารคุยกันแต่มีอริแปลว่าไม่ได้เข้าใจ smooth เต็มที่นักยังมีปัญหายังมีความไม่เข้าใจเพียงแต่ว่าคุณและเขาเลือกที่จะมองข้ามความไม่เข้าใจตรงนั้นแล้วกลับมาหาทางที่จะไปต่อกันได้ท่ามกลางปัญหาที่ยังไม่ได้แก้ท่ามกลางความไม่เข้าอกไม่เข้าใจนะคะคือนึกออกใช่ไหมคะว่ามันมีปัญหามันมีความไม่เข้าใจกันอยู่แต่เราเลือกที่จะยังไม่ได้หันไปถกปัญหานั้นยังไม่ได้หันมาคิดว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรแต่ตอนนี้เนี่ย เราเห็นอกเห็นใจกันเห็นเขาง้อเห็นเขาเห็นความสำคัญเราก็รู้สึกใจอ่อนก็กลับไปคบกันใหม่ไปรักกันใหม่หรือถ้าเคยคุยก็กลับไปคุยกันใหม่ได้นะคะปัญหาก็ทิ้งเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้ ส่วนคนที่ ไม่มีคนรักนะคะเป็นคนโสดสนิทนะในช่วงครึ่งเดือนแรกคุณมีเสน่ห์มากๆแล้วคุณมีโอกาสเดินทางนะคะดังนั้นเนี่ยคุณควรที่จะหมั่นเดินทางนะมันก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้เจอกับคนใหม่ๆค่ะดาวความรักเกิดใหม่นะคะคือดาวพระอาทิตย์คือตรงนี้เราต้องรู้สถานะของเราด้วยเราจะได้รู้ว่าเราต้องดูดาวอะไรประกอบเราจะไม่ได้ดูดาวความรักดวงเดียวนะคะเราต้องดูดาวถ้าเป็นคนโสดสนิทก็จะต้องดูดาวความรักเกิดใหม่ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วเราก็อาจจะต้องมาดูดาวพันธุผสมด้วยนะคะดาวครอบครัว ทีนี้คนโสดสนิทเนี่ยดาวความรักเกิดใหม่เนี่ยอยู่ในภพเรือนที่ดีในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะภพเรือนแห่งความรุ่งเรืองดังนั้นคุณมีโอกาสจะก่อเกิดความรักเกิดใหม่กับคนที่เขามีความรุ่งเรืองในชีวิตมาแล้วคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่คนมีหน้าที่การงานที่ดี อาจจะเป็นเจ้าคนนายคนหรือเป็นเจ้าของกิจการนะคะแต่ถ้ายังอายุน้อยอยู่ก็อาจจะอยู่ในจุดที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะคืออาจจะอายุน้อยแต่นิสัยโตกว่าอายุอย่างเงี้ยนะคะจะได้คนที่เป็นผู้ใหญ่มีเหตุมีผลแล้วก็มีความสามารถสูงเข้ามานะคะจะถูกตาต้องใจคุณนะทีนี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณก็มีเสน่ห์มากแต่คุณก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณโดนเล็งไปด้วยดาวพระราหูดาวพระราหูนี่ก็เป็นดาวที่มาจากภพเรือนลาภะภพเรือนแห่งความมีเสน่ห์นะแต่พอมันเล็งกันแบบนี้เนี่ยบางทีมันต้องระวังในเรื่องของรักซ้อนเหมือนกันบางทีคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่เนี่ยเขาก็บางทีก็หายากเหมือนกันนะที่โอ้เป็นคนโปรไฟล์ดีอะนะคะแต่ว่า ก็มีอาจจะมีใครแอบเก็บเอาไว้อยู่เหมือนกันนะคะไปลองดูดีๆนะคนโปรไฟล์ดีแล้วเป็นยังเป็นโสดสนิทเนี่ยบางทีก็หายากเหมือนกันก็ต้องดูต้องสกรีนนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของรักซ้อนด้วย แต่ว่าถ้าเกิดคุณสกรีนดูแล้วนะคะว่าเขาโสดมาจริงๆนะสามารถที่จะเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้นะคะแล้วก็พอมาในครึ่งเดือนหลังที่ดาวประจำตัวคุณย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนสุภะ ดาวความรักเกิดใหม่ก็จะย้ายออกไปนะคะอยู่ในภพเรือนกรรมะก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดีทั้งสิ้นนะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปได้เรื่อยๆแต่ออกเป็นแนวเป็นที่ปรึกษากันละกันความรักจะไม่ได้ออกเป็นหวานแหววหวือหวานะคะคนคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่เป็นคนโรแมนติกไม่ใช่เป็นคนจีบเก่งแต่เขาจะเข้ามาในลักษณะที่ให้คำปรึกษาทางด้านอาชีพการงานหรือเรื่องปัญหาชีวิตอะไรของคุณอยู่หรือว่าอาจจะเข้ามาในเรื่องของการทำงานร่วมกันหรือทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะเริ่มต้นแบบนั้นมันไม่หวือหวาแต่มันดูแล้วเนี่ยเขาก็มาทรงดีโปรไฟล์ดีนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
เรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทกันก่อนเลยนะคะสำหรับคนโสดสนิทนะตัวตนของคุณเนี่ยได้เจอนะคะกับความรักเกิดใหม่ได้ไพ่เด็กถือถ้วยเลยเป็นความรักที่ผุดขึ้นมาใหม่เลยเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจจะเป็นความรู้สึกดีๆเล็กๆไม่ถึงขั้นถาโถมนะแต่มันมีความรู้สึกเหมือนมันฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งในหัวใจเล็กๆนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่นหัวใจกระชุ่มกระชวยได้ดีขึ้นแต่ไม่ถึงขั้นโอ้โหรักปักใจยังไม่ได้เกิดถึงจุดนั้นนะคะคนที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยเขาเข้ามาแบบในแนวที่เข้ามาคุยเข้ามาสานสัมพันธ์ในลักษณะที่ไม่ได้จีบแบบตรงๆเขาจะอาจจะเอามีเรื่องงานหรือว่าเรื่องกิจกรรมอะไรบางอย่างเข้ามาคุยก่อนนะคะเผลอๆเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบคุณมากมายอะไรตั้งแต่ในจุดเบื้องต้นนะแต่พอได้คุยแล้วเนี่ยมันรู้สึกคลิกมันรู้สึกดีแล้วมันก็จะพัฒนาจากจุดนั้นอาจจะเริ่มจากความประทับใจเล็กๆก่อนนะคะอาจจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณหรือว่าได้คุยเรื่องงานแล้วรู้สึกว่ามันมีทัศนคติไปในทิศทางเดียวกันรู้สึกว่าน่าจะร่วมงานกันได้ดีอาจจะเริ่มต้นจากจุดนี้แล้วพอคุยกันไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งคลิกยิ่งคลิกมากขึ้นนะคะสถานการณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ดำเนินไปในรูปแบบของความเชื่องช้านะ เป็นภาพไพ่พระภาพไพ่พระเนี่ยไม่มีความหวานแหววโรแมนติกนะคะแต่ภาพไพ่พระเนี่ยเป็นเรื่องของความปรารถนาดีต่อกันนะมีความจริงใจแต่คุณระมัดระวังนิดเดียวนะคะคือถ้าพื้นดวงหลักของคุณ คือคุณไม่พื้นดวงหลักของคุณไม่มีดาวรักซ้อนอยู่ในพื้นดวงอ่ะคุณคงไม่เจอรักซ้อนหรอกนะคะที่เมื่อกี้ที่อธิบายดวงดาวไปว่าดาวประจำตัวของคุณมาเจอกับดาวพระราหูซึ่งเป็นเรื่องของแย่งรักนะคะอังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาเนี่ยแต่ถ้าพื้นดวงของคุณไม่ได้มีเกณฑ์เรื่องนี้คุณก็คงไม่เจอหรอกนะแต่ถ้าใครก็ตามคุณดูง่ายๆเลย ถ้าคุณผ่านชีวิตมาประมาณครึ่งชีวิตแล้วอายุ30ปลายๆจะ40หรือ40ขึ้นไปเนี่ยแล้วคุณเจอแต่รักซ้อนมาตลอดเนี่ยตรงนี้คุณต้องระมัดระวังเพราะว่าการดูดวงบางทีมันเป็นการอ่านสถิติเหมือนกันนะคะก็คือสถิติของชีวิตของคุณเนี่ยส่วนใหญ่จะมีกรรมรักซ้อนมันก็จะมีแต่รักซ้อนเข้ามาอยู่เสมอๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเจอรักซ้อนคุณอาจจะไม่ได้มีกรรมเรื่องนั้นคุณก็น่าจะได้เจอคนดีนะคนที่มีความจริงใจ ทีนี้ถ้าคุณยังอายุน้อยๆบางทีดูสถิติของตัวคุณเองไม่ได้นะคะเพราะว่าสถิติบางทีเขาก็ต้องไปวัดมาจากคนอื่นถ้าคุณเพิ่งมีชีวิตอยู่บนโลกนี้แค่ประมาณ20ปีคุณก็อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเรายังไม่เคยเจอความรักในรูปแบบไหนมาเลยอันนี้อาจจะต้องเป็นเรื่องที่คุณจะต้องมาดูดวงส่วนตัวกันเพื่อจะได้รู้ว่าดวงของคุณในเรื่องของความรักต้องระมัดระวังอะไรแบบไหนบ้างนะคะ มาต่อนะคะไพ่พระเป็นไพ่ของความปรารถนาดีเป็นไพ่ของความ slow but sure นะคะก็คือไม่ได้พยายามเร่งรีบจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยพัฒนานะดังนั้นความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปในรูปแบบของผู้ใหญ่เป็นไปเรื่อยๆมีปัญหาอะไรกันก็คุยกันได้เลยไม่ได้มาสาดใส่สิ่งที่หวานแหววใส่กันพยายามจะปั้นตัวเองให้เป็นให้ดูดีไม่ได้แบบนั้นนะคะเป็นตัวของตัวเองเลยนะคะไพ่หนึ่งดาบนี้มีความเป็นตัวของตัวเองด้วยกันทั้งคู่ถ้าเข้ากันได้ก็เข้ากันได้ถ้าเข้ากันไม่ได้ก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นที่ปรึกษากันไปแค่นั้นพอมันอยู่ในจุดที่คือเขาก็เป็นผู้ใหญ่เขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาจะต้องมาเปลี่ยนตัวเองอะเขาเปลี่ยนไม่ไหวแล้วนะเขามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูงนะหรือบางทีก็อายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากเปลี่ยนตัวเองเขาอยากได้คนที่ เข้าใจเขารักเขาในแบบที่เขาเป็นอย่างเงี้ยนะคะซึ่งถ้าคุณก็เป็นทรงเดียวกับที่เขาต้องการเนี่ยมันก็สามารถจะพัฒนากันไปได้เรื่อยๆแบบช้าๆแต่ก็พัฒนา ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะคะเริ่มมาเลยเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่ามันเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณไม่ได้เต็มที่เลยคุณมีเขาอยู่ก็จริงแต่ว่าจับต้องไม่ได้นะคะมีก็เหมือนไม่มีเนี่ยเขามีเหมือนเป็นเหรียญนะคะที่อยู่ในหน้าต่างข้างในบ้านเนี่ยแต่คุณเป็นยาจกที่อยู่ข้างนอกนะคะนั่นแปลว่าเห็นอยู่ว่ามีเขาแต่เอามาเป็นเจ้าของไม่ได้แล้วมันก็ทำให้เกิดภาวะเครียดในช่วงเดือนนี้นะคะรู้สึกว่าไม่มีความสุขกับความรักความสัมพันธ์นะแล้วก็คุณไปเจออะไรใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการได้พบสังคมใหม่เพื่อนฝูงใหม่ๆที่ทำให้คุณหันไปใส่ใจอะไรอย่างอื่นมากกว่าที่จะใส่ใจเขาเพราะว่าเขาก็เติมเต็มให้กับคุณไม่ได้อยู่แล้วคุณหันไปใส่ใจอย่างอื่นดีกว่าซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เขาเครียดทีแรกคุณอาจจะเครียดก่อนแต่ตอนนี้เขาเครียดแล้วเพราะคุณเริ่มไม่ใส่ใจเขาแล้วนะคะเขาก็เกิดความเครียดขึ้นมาเจาะไปที่ใจลึกๆว่าเขาคิดอย่างไร เขามีความรักให้กับคุณเต็มที่นะได้ไพ่สวยมากเลยนั่นคือ2ถ้วยนะคะจริงๆเขารักคุณนะแต่ด้วยสภาวะแวดล้อมอะไรบางอย่างรอบตัวเขาอะทำให้เขาเกิดความตึงเครียดกับความสัมพันธ์และเขาไม่สามารถที่จะทำให้ความรักมันชัดเจนได้เขามีพันธะภาระผูกพันอะไรบางอย่างแล้วเขาก็เครียดอยู่กับตรงนี้หรือบางทีอาจจะไม่ใช่พันธะภาระผูกพันจากรอบข้างแต่เป็นตัวเขาเองก็ได้ที่สร้างเกราะขึ้นมาเองสร้างกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างขึ้นมาเองว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่งั้นจะไม่พัฒนาความรักแล้วมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่เขาต้องการสักทีเขาก็เลยอยู่ในจุดคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ยไม่พัฒนากับคุณสักทีจนกระทั่งคุณเบื่อหน่ายมีความรู้สึกว่าเขาจับต้องไม่ได้หันไปทำอย่างอื่นดีกว่าพอทำอย่างนี้ปั๊บเขาจะเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าของคุณเริ่มคิดได้ว่าเฮ้ย มันสำคัญนะถ้าไม่มีคุณเนี่ยมันเหมือนชีวิตมันโหวงไปเลยนะคะทำให้เขาจะเดินหน้าที่จะง้อคุณเต็มที่เลยนะคะก็มีภาพของการที่ เป็นราชินีถือไม้เท้านะคะนั่นก็คือของคนที่พยายามทำหน้าที่ของตัวเองที่สุดพยายามจะทำให้มัน work และนะตรงนี้แต่เป็นความพยายามที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงในตัวเขาด้วยคืออะไรบางอย่างที่เป็นปัญหาในตัวเขาที่ทำให้เขาพัฒนากับคุณยังไม่ได้เนี่ยเขาก็ยังไม่ก็พยายามจะ work out อยู่แต่มันยังไม่สามารถแก้ไขได้นะแต่ตอนนี้อยากให้คุณหันมากลับมาใส่ใจเขาเหมือนเดิมนะคะไม่ได้อยากให้ละเลยไปในช่วงครึ่งเดือนหลังนะแรกๆเนี่ยคุณก็จะหยิ่งทรนงอะไรของคุณนะเพราะคุณมีอะไรใหม่ๆให้โฟกัสนะคะแต่ด้วยความพยายามของเขาในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะหันมาเจอกันครึ่งทางได้มากขึ้นนะคุณก็ยอมอ่อนให้กับเขาเขาก็ง้อคุณหนักอยู่นะแต่พอคุณยอมอ่อนให้กับเขาเขาก็อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาค่อยๆปรับตัวกันใหม่มาเจอกันครึ่งทางใหม่นะคะก็ดูว่าเขาอยากจะพยายามทำตัวให้ดีขึ้นพยายามที่จะใส่อกใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะแต่บทสรุปความสัมพันธ์มันก็ยังได้ไพ่ The Star นะ The Star เป็นเรื่องของคนที่ความรักความ The Star คือเรื่องของความหวังนะคะความรักความสัมพันธ์อ่ะมันมีความหวังว่ามันจะดีขึ้นได้กว่านี้ว่ามันจะพัฒนาได้แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้ The Star คือเรื่องของการต้องรอคอยเนิ่นนานไปก่อนยกเว้นไพ่ The Star มาพร้อมกับไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการบทสรุปบทจบว่ามันจะ happy ending นะคะแต่ถ้ามาใบเดียวแล้วยังไม่ได้มีไพ่ใบอื่นๆที่มาส่งผลนะคะแปลว่ายังต้องรอไปก่อนความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยล่ะค่ะกว่าที่จะดำเนินพัฒนาไปได้แต่เดือนนี้เขามาง้อเนี่ยมันก็ดีละค่ะมันก็ทำให้คุณรู้สึกดี สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วนะคะสถานการณ์ตั้งต้นเลยคือคุณรู้สึกว่าคุณมีทิฏฐิมานะสูงอะไรบางอย่างเลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้ treat คุณดีแล้วคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่มาเจอกับคนที่เขาละเลยคุณนะคะดังนั้นคุณต้องการการเอาใส่ใจให้มากกว่านี้ถ้าทำไม่ได้คุณเริ่มมองหาคนใหม่เหมือนกันนะมีภาพของการมีคนใหม่และมีภาพของคนมีเสน่ห์ก็คือตัวคุณนั่นแหละนะคะคือตัวคุณมีเสน่ห์จริงๆโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่เป็นเกษตรนะคะแล้วก็มีดาวมหาเสน่ห์มาเล็งคุณด้วยมันมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆให้คุณได้เลือกสรรนะเพราะว่ากับคนปัจจุบันของคุณเนี่ยคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูแลใส่ใจคุณเต็มที่และเกิดความแง่งอนและก็เกิดอยากจะทำอะไรประชดประชัน ไม่ว่ามันก็เป็นไปได้2กรณีนะคือคุณไม่ได้อยากจะมีคนใหม่จริงๆแต่แค่อยากประชดก็เลยลองมองหาคนใหม่หรือบางคนก็มองหาคนใหม่จริงๆด้วยนะคะแต่เขาจะรู้เขาจะรับรู้ได้นะคะดังนั้นเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาต้องพยายามทำอะไรบางอย่างและเพื่อจะได้คุณกลับมานะมีภาพของการเดินหน้าง้ออย่างเต็มที่นะคะแม้จะเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้ที่เขาจะต้องง้อแต่เขาก็พร้อมที่จะแบกนะตามลักษณะของไพ่10ไม้เท้าเนี่ยคือแบกตรงนี้เอาไว้นะคะอยู่คนเดียวเลยเดินหน้าง้ออยู่ฝั่งเดียวเลยวิ่งตามคุณอยู่นะคะแล้วก็พร้อมลุยที่จะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่เคยไม่เข้าใจกันอะไรก็ตามที่คุณ รู้สึกไม่พออกไม่พอใจเขาในช่วงนี้เนี่ยรีบบอกเขาได้เลยเขาจะรีบทำให้นะคะแต่บอกด้วยวิธีการดีๆนะบางทีก็กลัวใจคุณเหมือนกันเพราะว่าครึ่งเดือนแรกคุณไปอยู่ในภพเรือนที่เป็นภพมรณะมีมาตรฐานเป็นเกษตรบางทีก็ขวานผ่าซากไปหน่อยนะคะคุณเป็นธาตุไฟใจร้อนด้วยชาวเมษนะคะดังนั้นค่อยๆพูดดีๆเขาพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้าคุยกันดีๆนะคะดูว่าทิศทางความสัมพันธ์จะดีขึ้นโดยเฉพาะในครึ่งเดือนหลังมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแน่นอนละนิสัยอะไรบางอย่างของเขาที่คุณไม่ชอบเนี่ยเขายังแก้ได้ไม่สนิทเต็มที่นักหรอกนะคะยังได้ไพ่ของความยังไม่พออกพอใจเต็มที่เกิดขึ้นแต่อย่างน้อยคุณก็ได้เห็นความพยายามว่าเขาพยายามจะง้อคุณพยายามจะทำให้มันดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งคุณและเขาได้ไพ่เนื้อคู่กันขึ้นมานะคะ Judgment แล้วก็4ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่เนื้อคู่ดังนั้นคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กันแล้วเนี่ยบางทีมันตัดขาดอะไรกันเนี่ยยากมันก็ยังดำเนินต่อไปแต่เป็นคู่เนี่ยเป็นคู่แบบไหนบางทีบอกเป็นเนื้อคู่แล้วทุกคนจะต้องคาดหวังว่ามันจะต้องมีความสุขตลอดเวลาไม่ใช่นะคะเนื้อคู่เนี่ยแปลว่ามันเลิกขาดจากกันยากแต่มันจะมีความสุขหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่คุณทำมาบางคนทำบุญร่วมกันมาเยอะก็จะมีความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะบางคนทำบุญร่วมกันมาน้อยส่วนใหญ่ทำกรรมร่วมกันเยอะก็จะมีความทุกข์มากกว่าความสุขแต่ว่าเลิกกันไม่ได้สักทีแต่ณเดือนนี้นะคะไพ่เนื้อคู่ขึ้นมาที่มันมีไพ่ดีๆผสมนั่นแปลว่าบุญเก่าที่เคยสั่งสมกันมาเนี่ยเข้าสนองทำให้ถ้าคุณมีเรื่องขัดอกขัดใจอะไรกันเดือนนี้เขาจะง้อคุณแล้วคุณก็ยอมใจอ่อนที่จะกลับไปดีกับเขาแล้วก็ทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยชีวิตความรักก็มีความสุขขึ้นได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะเกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะโดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะมีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ Meb eBook นะคะสามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะหรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะเกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะชื่อช่องว่ากอใจนะคะเข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะฝากอุดหนุนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ